ดูดวงชาวราศีพฤษภ ครับผลวันที่ 25 สิงหาคมครับผมโชคชะตาการงานการเงินความรักครับผมดวงรายวัน ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนามาดูกันครับผมการงานเป็นยังไงการเงินเป็นยังไงความรักเป็นยังไงนะครับด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ครับผมก่อนอื่นหมอซันแนะนำก่อนถ้าท่านมีปัญหาศัตรูหมู่มารเยอะ ให้ท่านพบไพรีพินาศ ครับผม250บาทพระเก่านะจ๊ะวัดบวรนะจ๊ะ250บาทส่งฟรี ครับผมถ้าเป็นไปได้ให้พบคู่กับเหรียญปางปราบมารบางคนเรียกเหรียญแก้กรรม นะครับผมเหรียญแก้กรรม ครับ250บาท ครับผมถ้าเจอเรื่องราวต่างๆนะครับผมให้พบนะครับผมเขาเรียกว่า พระปางป่าวัดป่าเลไลครับปางป่าเลไลครับผมเขาว่ากันว่าจะพลิกชะตาชีวิต ครับผมพลิกชะตาชีวิตครับผม250บาทเช่นเดียวกันครับสนใจทักมานะครับ sunny4289 ครับผม โชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาสำคัญที่ตำแหน่งดวงชะตาของท่านตำแหน่งของท่านเป็นไงนะครับตกตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การงานตกตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แปลว่าคุณมีความสามารถพิเศษทางด้านเรื่องการงานของคุณเป็นพิเศษ ในช่วงชะตาในวันนี้ประสบความสำเร็จครับผมจะได้รับข่าวดีบริวารเข้ามาลื่นเริงสังสรรค์ ไล่ลำเตรียมตัวเฮลั่นเขาเรียกว่าเข้ามาทุกทิศทุกทางบริวารคอยเข้ามาสนับสนุนค้ำชูเทพเทวดาก็ได้นะ เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาในวันนี้ ดวงชะตาของท่านอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างยังไม่ได้สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นเขาเรียกว่ายังไม่ได้ดั่งใจ ครับผมยังเป็นไป ไม่สมหวังยังไปไม่สุดแต่ว่าได้ไหมได้ในวันนี้ถือว่าวันเป็นวันที่ใช้ได้ ครับผมการเงินการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมาย วันนี้การประดิษฐ์ประดอยเกิดขึ้นในโชคชะตาการความคิดริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะเกิดขึ้นในโชคชะตาแต่ว่าสิ่งต่างๆที่เทวดาส่งมอบให้แก่ท่านเขาเรียกว่าถ้วยทองบังเกิด พระราชาแห่งถ้วยตกตำแหน่ง9ถ้วยทอง ได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาประเดประดัง ทำให้ท่านประสบความสำเร็จทางด้านเรื่องการเงินในวันนี้ การเงินของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ นะครับการเงินของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมหวังดังใจหมาย ได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ตกตำแหน่ง การเงินนะ อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองแปลว่าเทวดาจะโอนเงินมาให้เปรียบเสมือนนะครับไม่มีนะครับเทวดาโอนเงินให้ แต่ว่าเปรียบเสมือนว่าเทวดาจะโอนเงินมาให้ก็คือว่าใครบางคนจะส่งมอบเรื่องเงิน เรื่องงานเรื่องเงินให้แก่ท่าน นะผมถ้าท่านจะบอกว่ากำลังจะไปรับออเดอร์ นะผมก็จะได้เป็นไปตามนั้นกำลังจะไปขายที่ก็จะได้เป็นไปตามนั้นกำลังจะไปติดต่อธุรกิจการงานการค้าเปิดท้ายขายของได้เป็นไปตามนั้นขายดีขายดี นะผมมันตกตำแหน่งได้รับถ้วยเพราะฉะนั้นท่านจงรับพลังทางด้านบวกเอาไว้แล้วความรักยืนหยัดด้วยตัวท่านเองอึดอัดอดทนอดกลั้นกับปัญหาต่างๆเจ็บปวดภายในใจลึกๆแต่ว่าจะมีใครบางคนเข้ามาส่งมอบถ้วยทองให้แก่ท่าน โอกาสทองโอกาสดีคู่รักใหม่เข้ามาถ้าท่านยังโสดนะ ถ้ามีคู่อยู่แล้วอาจจะมีใครบางคนเข้ามาจีบเข้ามาพูดคุยแต่ก็บอกเขาไปตรงๆบอกเรามีคู่แล้ว ครับผมเรามีไปแล้วนะผมเพราะว่าแต่ไงก็แล้วแต่สิ่งต่างๆมันจะเกิดความรื่นเริงสังสรรค์ถึงแม้มีคู่ก็อาจจะมีเรื่องก็ได้เกี่ยวกับเรื่องความรัก ทางด้านเรื่องโชคลาภตกตำแหน่งเลยสองไม้เท้าถือโลกไว้บนมือเขาเรียกว่ามีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะมีโชคลาภแก้วแหวนเงินทองในวันนี้หมดวันนี้ไปก็จะดวงเปิดอยู่ดี ครับผมทุกสิ่งทุกอย่างระวังเรื่องการทะเลาะวิวาท ครับผมนะครับการที่ทำให้เกิดผิดพลาดเขาเรียกเฉียด4 4 ออก 4 3 4 2 ออก 4 1 อะไรอย่างนี้เฉียดนะเพราะฉะนั้นต้องระวัง นะผมเรื่องที่ทำให้ผิดพลาดไม่ใช่ท่านไม่มีโชคลาภท่านมีโชคลาภแต่มันมีกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณดวงชะตานี้ตกตำแหน่ง justice ทำตามกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณทุกสิ่งทุกอย่างมีกฎ ครับผมเราก็ปล่อยไปตามโลกโชคชะตาครับมีกฎก็มีกฎเราก็ทำตามกฎไง ครับผมเพราะฉะนั้นในทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตาทางด้านเรื่องโชคลาภมีโชคมีลาภก็ลุยสิครับ แล้วโชคลาภของคุณอยู่ในตำแหน่งไหนล่ะตำแหน่งสำคัญนะครับผมอาจารย์มีโชคลาภนั้นอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอาจารย์ครับผมตำแหน่งของท่านเป็นลักษณะผู้ชายอายุมาก ครับผมตำแหน่งของท่านผู้ชายอายุมากนะจะนำพาแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดา ครับนำพาซึ่งความสำเร็จครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นชายนะผมอาจจะเป็นหญิงก็ได้ ครับผมที่เขาเรียกว่าเพศตรงข้าม จะนำพาซึ่งความสำเร็จถ้าท่านเป็นชายฟังคลิปนี้อยู่เพศหญิงจะนำพาซึ่งโชคลาภมาให้ นะผมและตัวท่านเองนั่นแหละคือผู้จุดเริ่มต้น แต่ถ้าท่านเป็นหญิงฟังคลิปนี้อยู่เพศชายเนี่ยนะผมมีในลักษณะในวัยกลางคนเนี่ย นำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาให้ แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาแต่ดวงชะตานี้อาจจะขี้เหนียวทางด้านเรื่องโชคลาภก็คืออะไรก็คือว่ามีโชคน้อยเหลือเกิน อยากจะมีนะผมแต่ว่าถ้าท่านนะผมตัดสินใจอย่างเด็ดขาดตกตำแหน่งหนึ่งดาบ ครับมาแน่จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง นะผมในวันนี้ความโดดเด่นมีบุญกุศลวาสนาสูงนะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และดวงชะตาจะเปิดเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้กี่โมงแล้ว ผมไปไหว้ก็ได้ไหว้ช่วงเย็นก็ได้ นะผมในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาจะเปิดปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง จะนำพาซึ่งความประสงค์เร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาไหว้วันนี้เผื่อพรุ่งนี้ก็ได้ พรุ่งนี้ก็รวยพรุ่งนี้รวยเลยรวย นะผมเพราะฉะนั้นปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสงค์เร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเทวดาส่งมอบให้แก่ท่านแล้ว ครับผมพรุ่งนี้รวยเลยรวยไหว้วันนี้หมอซันทำคลิปซะเย็นเลยนะ ครับดูดวงให้ตอนเย็น ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาอัศวินขี่ม้าถือดาบ ปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนต้องปราบสิ่งชั่วร้ายก่อนนะก่อนที่ท่านจะดวงเปิดท่านจำไว้เลยนะ จะดวงเปิดด้วยอะไรก็แล้วแต่ไหว้ปู่ท้าวเวสสุวรรณไหว้ท่านพญายมท่าน ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับผมไหว้องค์พ่อจตุคามรามเทพครับองค์พระแม่มาเทวีพระแม่รัศมีพระแม่มารีอามานพระแม่กาลี กราบไหว้องค์เทพปราบศัตรูหมู่มารให้หมดไปก่อนถึงดวงเปิดนะท่านถ้าท่านนะขอโชคลาภอย่างเดียวเมื่อมันปิดอยู่ นะผมทำยังไงก็ไม่รวยทำยังไงก็ไม่เฮงทำยังไงก็ไม่ปัง เพราะฉะนั้นด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงนี้ต้องอัศวินขี่ม้าถือดาบ ปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนนะผมสิ่งชั่วร้ายสิ่งจังไรสิ่งอัปมงคลนะครับเคมทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคนประเภทอย่างนี้เราไม่เอาไม่ช่วยเหลือนะช่วยเสร็จมันด่าเราด้วย นะผมไม่เอานะช่วยเสร็จมันยืนด่าเรานะมันเหยียบเงินเราด้วย อย่างนี้ไม่เอาไม่ช่วย เอาดูแล้วโอ้โหไม่ไหวว่ะ ท่านดูแล้วไม่ไหวไม่เอา ไม่ยุ่งอะนะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงนี้ยืนหยัดต่อสู้ด้วยตัวท่านเอง นะผมเราอยู่ของเราได้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร ครับอยู่ด้วยบุญกุศลวาสนาของเราอยู่ในศีลธรรมครับผมหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่มีกิ๊กสี่ไม่พูดปดห้าไม่ดื่มเหล้า อยู่ด้วยศีลธรรมรับรองได้เลยดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งที่ดีแน่นะครับผมดวงชะตานี้ ครับผมท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่4289 1คำถาม200บาทครับ4คำถามแถม1มีแถม1ด้วยเหรออาจารย์ ครับผมโปรโมชั่นครับผมเดี๋ยวนี้หมอดูต้องแข่งกันนะ <laughs> หมอดูเยอะ ต้องแข่งกันนิดนึง4คำถามแถม1โปรโมชั่น ครับผม4คำถามแถม1ครับผมไม่มีโปรโมชั่นเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะ ครับผม เอา4คำถามแถม1 800บาทเอา4คำถามนะคำถามละ200 800บาทแถม1นะครับผมครับ4คำถามแถม1หรือไม่มีคำถามการงานการเงินความรักอาจารย์โดยรวม4นาที400 8นาที800ทักไลน์มาซันนี่4289ย้ำก่อนนะส่งคลิปให้นะ ส่งคลิปให้นะจ๊ะ ครับผมทักไลน์มาซันนี่4289ขอให้ท่านจำชื่อราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีสุขสมสมหวังดังใจหมายคำทำนายนะในวันนี้แล้วก็พ้นวันนี้ไป ครับขอให้ท่านจำชื่นครับสวัสดีครับ